เอาละครับผมก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dead by อีกแล้วนะครับ เว้ยด่านอะไรเนี่ยด่านฟาร์ม เดี๋ยวผมจะเล่นไปด้วยอธิบาย perk ไปด้วยนะครับผม จริงๆก็อยากอธิบายตอนหน้าล็อบบี้แหละแต่ว่ามันรอห้องนานนะตอนโอ้โหขนาดรอห้องเมื่อกี้ผมยังรอนานเลยนะ เอ๊ะทำไมเงียบจังเลย perk ข้างบนจะเป็น perk หัวหมูนะครับผม มันจะทำให้แบบ survivor เขาจะทิ้งรอยเลือดได้นะครับผมแบบรอยเลือดเยอะขึ้นแล้วก็แบบฮิวกันช้าขึ้น ซ้ายมือจะเป็นเสาขาวนะครับ เวลา แขวนแล้วเขาก็จะแบบเครื่องระเบิดนะ ด้านล่างจะเป็นทานา เวลาเขาแบบยิ่งเจ็บเยอะๆเขาก็ยิ่งแบบปั่นไฟช้าขึ้นทำอะไรช้าขึ้นนะครับโอ้โหเอางั้นเลยเหรอ นึกว่าจะเชิงหนา perk ซ้ายมือจะเป็น สวิตช์คนตายนะครับเวลาแขวนแบบเซอร์อย่างเงี้ยแล้วก็ เวลาเซอร์เขาปั่นไฟอยู่เงี้ยเวลาเขาปล่อยมือเครื่องมันจะล็อกนะครับ ใครอะ อุ้ยถอนเสาซะด้วย ตีสี่หรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบ support กันดีน่าจะตีสี่นะครับ คนที่สี่เป็นคนไทยด้วยนะ เห็นไหมครับถ้าเกิดเขาแบบ ปล่อยเครื่องมันจะเป็นขาวๆแบบนั้นก็คือมันล็อกนะครับ เอ้าทำไมผมปล่อยไอ้แดงไม่ได้โอเค ไหนไปไหนแล้ววะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเดินอ้อมอยู่เลย <laughs> กระทืบบุญก่อน โอ้ยติด โอเค โอ้โหเมาส์สะบัด เฮ้ย ตัวเราเดินแล้วนะมันเตะได้ไงวะ คือเมื่อกี้แบบตัวผมมันเดินแล้วนะมันไม่ควรเตะได้นะ เกมโคตรดีเลย ไปไหนละ เตะเหรอเมื่อกี้นะนี่ไงโดนแง้มไปที เนี่ยตัวผมมันเดินเลยนะมันเตะได้ไงวะ คือตัวผมแบบมันเดินแล้วนะเว้ยแต่มันก็ยังแบบเดินมาแบบจะเตะเฉยเลย ใครเขาเดินตามมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถอนเหรอ เออถอนดิ เห็นไหมครับถ้าเกิดเราแบบแขวนเนี่ยแล้วก็เสาเครื่องปั่นไฟมันจะล็อกเห็นไหมมันจะล็อกแบบนี้ แขวนสองสยองขวัญ ไปไหนไรตัวเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวผมแบบเดินดักเลย ผมเดินมาดักเลยโอ้โหช่วยกันรัวๆเลยไป เอ้าไอ้นี่หลุดมาได้ไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้โห เดี๋ยว เนี่ยคือตัวผมมันเดินแล้วนะ คือตัวผมมันเดินแล้วแม่งยังจะเตะผมอีก คนบ้าเลยพวกนี้ ถอนเสาถอนเสา เดี๋ยวก็เดี๋ยวโดนถอนอะ ตีนี่ดีกว่า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นักเลงจัดเลยวะ <laughs> ผมมาแขวนดีกว่าเนาะ ถอนอีกไหมเสาอะ <laughs> ถอนแต่เสาไฟไม่ปั่น ผมเอาตัวยืนบล็อกเลย ไม่ต้องโดด อย่างนี้โดนนะเนี่ย ผมเอาแบบ ชาร์จไวมาเนาะมันก็เลยแบบ ทำอะไรได้ไวขึ้นนะครับทำไมผมเห็นรอยเลือดอีกคนนึงไปฝั่งนู้นคนนึงมาฝั่งนี้วะเนี่ย โอ้เครื่องนี้ปั่นได้เยอะมาก ใจเย็นใจเย็น คนนี้เฟสสุดท้ายแล้วนะครับ ผมว่ามีอดัมคนหนึ่ง ผมเอาคนนี้ดีกว่าเนาะ ได้เหรอ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยอะเด้เรียบร้อยเลยอะเด้ ไหนตัวซ่าซ่าไปไหนแล้ว มันชื่ออะไรมิเคล่า ไอ้อดัมมา <laughs> ผมเอาหมดอะจังหวะเนี้ย ตายไป ซ้อนกันดีนัก คนไทยด้วยนะ เล่นกันดีจัดเลย ล็อกเครื่องไป เห็นไหมครับ ผมว่าดีอยู่นะอุ้ย ใครอะ อาดัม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  ไอ้แย่ ห้ามถอนเสาเหรอ สองคนไปไหนอะ ผมเจอแล้วนะ ผมอยากให้เขาเข้าตู้อะทำไมไม่เข้าวะ ผมอยากให้ตัวมันอะโดนเข้าตู้นะผมจะได้มาเปิด ผมไปหาอาดัมดีกว่า ไปไหนอะฮะซ่ามากใช่ไหมเราอะ ได้ข่าวว่าซ่าใช่ไหม มาทงถอนเสา มีการบล็อกให้เพื่อนด้วยนะ เอา โอ้ยแดงเราแม่งโคตรเก่ง เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับแบบนี้ <laughs> เรียบร้อย คนสุดท้าย <coughs> เห็นตำแหน่งคนสุดท้ายแล้วด้วยอย่างนี้ ชักปลั๊กไปแล้วหนึ่งคน ทำไมชักปลั๊กอะตอนแรกๆยังแบบ ข้าวปิ้งกันอยู่เลย ล้มสองทำเป็นชักปลั๊กหนี ตายไปซะ ตอนแรกยังมีการแบบมาบล็อกด้วยนะ อีกคนนึงก็ถอนเสา เดี๋ยวผมรอ โอเคเขาดึงแล้ว ทำมาเป็นมาบล็อกมาถอนเสานี่ไงล่วงไปดิ แขวนแม่มเลย ไอตัวเนี้ยคุณตีน หนวดเข้าไปอีก เฮ้ย หลุม <coughs> ผมอยากรู้ว่าเขาได้แต้มกันเยอะไหมอะ <laughs> แต้มไม่ถึงหมื่นอ่ะไอ้นี่ 8,000 ไอ้นี่ 9,000 จุติร้อยด้วยนะไอเอ็นเนี่ยเล่นกวนตีนมากเลย โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดอยากเห็นผมเล่นตอนไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะขอบคุณครับ